Top of the World วันนี้วันเสาร์เล่าเรื่องราวของวันวาเลนไทน์มีที่มาอย่างไรจากนักบุญผู้เสียสละสู่วันแห่งความรัก ต่อด้วยชวนเที่ยวฝรั่งเศสโมนาโคและอิตาลีชมความงามของเมืองนีสเมืองกอตส์มอนติคาโรปอร์โตฟิโนเบลลาจิโอเที่ยวในเมืองเล็กๆที่น่าเที่ยวที่สุดติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับเราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตอนเวลาสบายๆ 10:25 น.นะครับผมวิเทียนมุตตามระนะครับอยู่กับพี่ตะเกิงครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยใส่หน้ากากเข้าหากันพอดีเพิ่งกลับจากญี่ปุ่นก็เลย เอาหน้ากากมาใส่ด้วย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับก็มีนี่ด้วยนะไอ้ข้างๆไว้ให้จับรูปเล่น <laughs> นะครับ
<laughs> ไอ้วัดนี้วัดอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันวัด
หมาจิ้งจอก
ก็มันเกี่ยวกับหมาจิ้งจอกแต่ขออนุญาตนะครับใส่แป๊บเดียวพอเพราะมันไม่ถนัด <laughs> เอาละครับเผยโฉมหน้าที่แท้จริงแล้ว มาแล้วครับกลับมาแล้ว
เอามาแจกอะ
ไม่ได้เอามาแจกครับผมเอาซื้อเป็นที่ระลึกเฉยๆนะครับก็เอาไปใช้ใส่หน้ากากเล่นเองนะครับก็ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.เดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์
ครับ
หลายคนเนี่ยก็บอกว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักตอนเด็กๆกับพี่เกิง ไม่รู้ผมก็เด็กกรุงเทพเนาะพี่เกิงของเด็กกรุงเทพพี่เกิงเขาจะสะสมสติกเกอร์คือเราก็จะเอาสติกเกอร์เนี่ยแปะแปะแปะกันที่เป็นรูปหัวใจบ้างเป็นสติกเกอร์สีแดงๆรูปอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็แปะแล้วก็ทำนองว่าหูใครมีเพื่อนเยอะเนี่ยหรือเป็นเรียกได้ว่า
อ่า อืม
<coughs> เป็นดาวเป็นเดือนของโรงเรียนนั้นเนี่ยก็จะเสื้อนี่ก็จะเต็มไปด้วยสติกเกอร์รูปหัวใจเต็มไปหมดเลย
ผมรู้แต่ว่าตอนที่ทำข่าวเนี่ยทุกปีที่วาเลนไทน์เนี่ยจะมีข่าวอยู่สองเรื่อง
เรื่อง
เรื่องหนึ่งก็คือว่าโรงแรมม่านรูดเต็ม
เสียตัว <laughs>
เรื่องที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ควบคู่กับ วันอะไรนะ
วันมาฆบูชา
มาฆบูชา
คือจริงๆแล้วอันเนี้ยผมต้องเรียนเลยว่าบางปีเนี่ยถึงขั้นวันเดียวกันด้วยซ้ำไปแต่ปีนี้คลาดกัน2วันคือวันมาฆบูชาจะเกิดก่อนวันวาเลนไทน์เนี่ย2วัน
อืม เขาก็แบ่งกลุ่มเป้าหมายเป็นสองกลุ่มชัดเจนนะก็คือวัยรุ่นกับวัยที่เข้าวัด
เฮ้ยวัยรุ่นก็เข้าวันแล้วสมัยนี้พี่เกิง
มันก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่า จัดให้กับ คนทุก
ครับ
เพศทุกวัย
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะเรียน ให้หลายๆคนนะครับการเข้าวัดนี่ไม่ใช่เรื่องของคนแก่อยากให้วัยรุ่นเนี่ยรู้จักเข้าวัดเข้าวาบ้างไปดู
โอ้เดี๋ยวนี้เข้าเยอะเลยไปขอพรไป
นะ
ขอ
สายมูอะดิ
ก็ใช่ไงก็วัยรุ่นเนี่ยไปเพราะว่าเรื่องนี้มีแรงบันดาลใจเรื่องนี้
แต่ว่าถ้าไปตามหลักพระพุทธศาสนาจริงๆไปวัดเนี่ยเราไปเพื่อที่จะละกิเลสปล่อยวางแต่ว่าเอา2วันนี้ที่มันเกี่ยวเรื่องกันวันวาเลนไทน์พี่ตะเกิง
ครับ
บางคนก็จะไปผูกโยงกับเซนต์วาเลนไทน์ ผมก็พยายามไปหาเรื่องราวประวัติเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปในวิกิพีเดียเนี่ยวิกิพีเดียจะบอกว่า <coughs> ไม่มีเซนต์วาเลนไทน์องค์ไหนเลยที่เกี่ยวข้องกับความรักความใคร่ ที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นเรื่องราวของนักบุญวาเลนไทน์ซึ่งในประวัติศาสตร์มีอยู่3รูปแต่ว่าทั้ง3รูปเนี่ยล้วนเสียชีวิตก็คือเพื่อปกป้องคริสตศาสนาด้วยกันทั้งสิ้นแล้วก็วันวาเลนไทน์เนี่ยถือเป็นอยู่ในปฏิทินโรมัน
อืม
จนกระทั่งจนปี 1969 ก็คือเมื่อประมาณ 50 กว่าปีก่อนเนี่ยก็มีการยกเลิกวันวาเลนไทน์ออกจากวันสำคัญของปฏิทินโรมันออกนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องความรักมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกันนิดนึงก็ตรงที่มันมีตำนานปรัมปราที่เขาพูดถึงเซนต์วาเลนไทน์นักบุญวาเลนไทน์อยู่ใกล้เคียงกันคือ
ครับ อ่ะ
ถ้าเอาตามวิกิพีเดียเนี่ยก็คือนักบุญวาเลนไทน์ซึ่งมีข้อพิพาทกับกษัตริย์ของโรมันเนี่ยนะครับก็คือจักรพรรดิคลอเดียสจักรพรรดิคลอเดียสเนี่ยคือมีความรู้สึกว่าพอใจทักษะการพูดการสอนของนักบุญวาเลนไทน์ต้องการเปลี่ยนนักบุญวาเลนไทน์คนนี้ให้มานับถือศาสนาคริสต์นิกายของ pagan ของโรมันแต่ว่าในขณะที่พยายามที่จะ ชักจูงให้นักบุญวาเลนไทน์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นนิกายของตัวเองเนี่ยปรากฏว่านักบุญวาเลนไทน์เนี่ยกลับทำตรงข้ามกันพยายามโน้มน้าวให้จักรพรรดิคลอเดียเนี่ยเปลี่ยนศาสนามาสู่การเป็นศาสนาคริสต์ปรากฏว่าจักรพรรดิก็เลยโกรธมากก็เลยจับนักบุญเนี่ยไปขังแล้วก็ประหารเสียแต่ก่อนที่จะประหารเนี่ยนักบุญนี้ได้แสดงปาฏิหาริย์ด้วยการรักษาอาการตาบอดของลูกสาวของผู้คุมขังเนี่ยให้หายคือตาดีขึ้นมาโดยปาฏิหาริย์อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นทางการหน่อยแต่ถ้าเป็นเรื่องราวตำนานที่มีคนเอามาประยุกต์เรื่องนี้เนี่ยให้เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์ก็ตรงที่ว่าเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิคลอเดียสเหมือนกันแต่ว่าเผอิญ
อืม
ในยุคจักรพรรดิคลอเดียสในสมัยนั้นมีการเกณฑ์คนไปทำศึกสงครามเพราะโรมันตอนนั้นได้มีการทำศึกสงครามกัน
อืม
จักรพรรดิคลอเดียสก็เลยสั่งให้ทุกคนห้ามประกอบพิธีกรรมมั่นแต่งงานแล้วก็ให้ไปรบแต่ว่านักบุญวาเลนไทน์เนี่ยมีความรู้สึกไม่เห็นด้วยคำสั่งก็เลยเชิญชวนให้คู่รักที่ประสงค์จะแต่งงานเนี่ยมาทำพิธีแต่งงานกัน
อืม
ที่โบสถ์เลยจะทำพิธีแต่งงานให้เลยก็เลยทำให้เกิดข้อขัดแย้งกับจักรพรรดิสุดท้ายจักรพรรดิก็เลยสั่งประหารแต่ว่าเรื่องราวเนี้ยมันก็จะไปพลิกกันตรงที่ว่าตอนที่นักบุญวาเลนไทน์เนี่ยถูกเอาไปควบคุมตัวเนี่ยคือนักบุญคนนี้ไปหลงรักลูกสาวผู้คุมซึ่งเป็นคนตาบอด
อ่า
แต่ก็มาคล้ายกับเรื่องราวในวิกิพีเดียก็คือว่าก็ช่วยรักษาเกิดปาฏิหาริย์รักษาให้ตาดีแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เขียนจดหมายรักเพราะทำให้เขาตาดีแล้วเขาอ่านหนังสือได้เขียนจดหมายรักถึงโดยลงท้ายข้อความว่า from your Valentine อันนี้ก็คือที่มาของ วันวาเลนไทน์ที่เราพูดถึงกันซึ่งวาเลนไทน์นี่เขาจะฉลองกันเยอะนะพี่เกิงแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ในประเทศฝั่งตะวันตกละเอาในฐานะที่ผมไปเรียนต่างประเทศมา ผมว่าในประเทศฝั่งตะวันตกเนี่ยฉลองวันวาเลนไทน์น้อยกว่าประเทศในเอเชียอีกเพราะว่ามันถูกทำให้มันเป็นการค้า
มันก็ธรรมดานะเพราะว่า
เชิงพาณิชย์ไปแล้วอ่ะ
อันนี้มันเป็นมนุษย์ที่ต้องการที่จะสัมผัสวัฒนธรรมของคนอื่นแล้วก็ในอดีตเนี่ยฝั่งเอเชียก็มองว่า วัฒนธรรมทางด้านตะวันตกเนี่ยมันเป็นของที่แบบศิวิไลซ์
เจริญ
ก็เลยมีการไปเลียนแบบมาอันนี้มันธรรมดาบางอันก็ไม่เอาบางอันก็เอาอ่ะ
ครับ ซึ่งในเอเชียเนี่ยประเทศที่พี่เติงให้ทายว่าทั้งเอเชียที่พี่เติงไปเหยียบย่ำมาทั้งหมดเนี่ย ประเทศที่ บ้าเรื่องวาเลนไทน์ที่สุดนี่คือประเทศไหน
ประเทศที่ผมเกิดมั้ง
ประเทศไทยน่าจะเป็นหนึ่งในประเทศแต่ไม่ใช่ครับประเทศไทยก็จริงๆนะก็บ้าจริงๆนะแต่กรุงเทพนี่ติดหัวใจญี่ปุ่นเป็นประเทศที่คลั่งเรื่องวาเลนไทน์ที่สุดนะครับแล้วก็น่าจะเป็นวันที่เขาเปิดเผยเรื่องของความรักแล้วก็
ญี่ปุ่น
ผู้หญิงเนี่ยจะเปิดเผยมากกว่าผู้ชายด้วยเพราะญี่ปุ่นเนี่ยสังคมในสมัยก่อนผู้หญิงอาจจะไม่ได้เปิดเผยขนาดนี้แต่พูดจริงๆนะในเรื่องของเซ็กส์พูดตรงๆคนญี่ปุ่นผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะไม่เปิดเผยมากแต่เวลาเปิดแล้วเนี่ยเปิดหมดจดเลย
ครับ อืม
คือเรียกได้ว่าผู้หญิงญี่ปุ่นบางทีอาจจะเหนียมเรื่องเซ็กส์นะแต่พูดจริงๆเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ฟรีเซ็กส์ที่สุดในแง่ของผู้หญิงถึงแม้ว่าจะปกปิดก็ตามแล้วก็อาจจะเป็นเพราะญี่ปุ่นมีของเล่นเยอะมั้ง
ครับ <laughs> ไม่รู้
แล้วก็ผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ยก็จะ <coughs> บอกรักผู้ชายด้วยการ ให้อะไร
ให้อะไรดอกไม้เหรอ
อ๋อ พี่ทีให้อะไรพี่ทะเกิงอะ
ดอกกุหลาบเหรอ <laughs> ดอกกุหลาบเหรอ
ให้ช็อกโกแลต
โอ้
ผู้หญิงให้ช็อกโกแลตกับผู้ชายญี่ปุ่นนี่มันจะออกมาในทำนองวันที่ผู้หญิงบอกรักผู้ชายซะมากกว่าเพราะผู้ชายบอกรักผู้หญิงก็ให้ดอกไม้เป็นปกติแล้วก็
ไม่รู้อันนี้ไม่เคยไปอยู่ญี่ปุ่น
ผมก็เคยมีเพื่อนญี่ปุ่นไงแต่จะมีความรู้สึกจริงๆว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความกดผู้หญิงอยู่ส่วนหนึ่งแต่ในแง่ของความ free sex ถ้าจะใช้คำนี้ผมว่า ญี่ปุ่นเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเรื่องความ free sex เนี่ยค่อนข้างจะ hardcore ใช้คำนี้ได้ไหมกว่าประเทศอื่นๆ
อ๋อไม่ใช่ครับคือญี่ปุ่นเนี่ยคือต้องยอมรับว่าเรื่องธรรมชาติเนี่ยมันเป็นการทั้งหมดเพียงแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการควบคุมมีกฎระเบียบที่มัน
ใน อืม อืม กดเอาไว้
ที่ไม่คือมันมีทั้งวัฒนธรรมทั้งกฎหมายทั้งอะไรเนี่ยมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ
นะคือทุกคนก็รู้หน้าที่ของตัวเองมีความรับผิดชอบมันจะไม่มีเรื่องประเภทที่ว่า
ครับ
อะไรนะ เกิดท้องก่อนแต่งต้องไปเอาออกอะไรเงี้ยไม่เหมือนในประเทศอื่นๆที่มันมีปัญหาแบบนี้
ครับ อืม
หรือว่า เมื่อท้องขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีพ่อไม่มีแม่อะไรเงี้ยมันไม่เกิดปัญหาสังคม
คือเขายอมรับในเรื่องของ
ก็คือหมายว่าทั้งประเพณีวัฒนธรรมกฎหมายแล้วก็ การศึกษาเนี่ยการรับรู้เนี่ยมันทำให้สังคมญี่ปุ่นเนี่ยพอมันมีเรื่องพวกนี้เขาก็เป็นประเทศที่มันมีความรับผิดชอบมันเจริญแล้วในแง่ของความรับผิดชอบมันก็เลยทำให้สังคมไม่มีปัญหามากก็อย่างที่เราไปเห็นน่ะ ทุกอย่างเขาก็คือมีกฎระเบียบเขาก็เรียนรู้กันมาและญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเรียนรู้เฉพาะเรื่องวาเลนไทน์จากต่างประเทศ เขาอะเป็นประเทศเหมือนฟองน้ำอะคือมันซับทุกอย่างหมด
อ่า
แล้วเอามาขยำเนี่ยเป็นของตัวเองแล้วก็พัฒนาจนมันดี
อันนี้รวมถึงในแง่เทคโนโลยีด้วยนะตั้งแต่เด็กๆเราก็เจอเรื่องพวกนี้
ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น เทคโนโลยีเศรษฐกิจ นะวัฒนธรรมอาคารบ้านเรือน
ครับ
มันมาหมดเลย
ที่พูดถึงวันวาเลนไทน์ก็พูดถึงวันมาฆบูชาซึ่งมักจะอยู่ใกล้เคียงกันวันมาฆบูชาก็คือวันเพ็ญเดือน3นะครับหรือถ้าเราเรียกอย่างเป็นทางการก็คือวันจาตุรงคสันนิบาตนะครับก็คือวันที่พระสงฆ์ 1,250 รูปเนี่ยมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายและที่สำคัญก็คือพระสงฆ์ทั้ง
ครับ
1,250 รูปที่มาประชุมกันทั้งหมดเนี่ยเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาก็คือเป็นพระที่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรง
เป็นอรหันต์ บวชให้เอง
บวชให้ทั้งสิ้นแล้วก็เป็นพระอรหันต์ทุกองค์นะครับแต่วันนั้นก็ตรงกับวันเพ็ญเดือน3ก็เป็นวันที่ ถึงพร้อมด้วยทั้ง4ประการนี้รวมกันก็จึงเรียกว่าวันจาตุรงคสันนิบาตแต่ว่าวัน มาฆบูชาจริงๆเราเริ่มให้ความสำคัญในไทย เริ่มตั้งแต่สมัยของรัชกาลที่ 4 ซึ่งท่านได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์นักพัฒนาพุทธศาสนาของแท้เลยท่านเป็นมหาราชที่ดำรงอยู่ในพระพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัดรัชกาลที่ 4 ท่านนำ มาฆบูชานี้ขึ้นมาเป็นวันสำคัญแล้วก็ในที่สุดก็มีประกาศให้เป็นวันหยุดราชการแต่ว่าในปี 2549 อันนี้หลังจากคุณทักษิณไปเลยนะ 2549 เนี่ยรัฐบาลไทยประกาศให้วันมาฆบูชาเป็นวันกตัญญูแห่งชาติเพราะงั้นเนี่ย แทนที่เราจะเรียกว่ากุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักเนี่ย เราเรียกว่าเป็น เดือนแห่งความกตัญญูดีกว่าไหมกตัญญูต่อ
เด็กๆไม่กตัญญูแล้วเดี๋ยวนี้
พ่อ มันไม่รู้บุญคุณอะไรกันเลยนะมันวันที่กตัญญูต่อพ่อแม่บุพการีแล้วก็วันที่กตัญญูต่อผู้มีพระคุณโดยเฉพาะแผ่นดินที่เราเกิดนะครับนี่คือเรื่องราวของในช่วงสัปดาห์ที่กำลังจะถึงเนี้ยก็คือมีทั้งวันสำคัญทั้งวันมาฆบูชาแล้วก็วัน
ครับ
วาเลนไทน์ก็เลือกกันนะครับว่าจะไปสวดมนต์หรือจะไปเสียตัวกันนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพาไปเที่ยวครับ
ครับคือคาสิโนของโมนาโคเนี่ยมันสร้างกันมาตั้งแต่ปี 1800 กว่าๆเป็นหมู่บ้านประมงที่แบบไม่ได้มีฐานะดีอะไรเลยนะแต่ว่าเอาคาสิโนเข้ามาแล้วก็ผูกขาดคือให้บริษัทเดียว
ครับ
run แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาใส่ concept ก็คือ high-end คนที่จะมาเล่นได้เนี่ยต้องเป็นเศรษฐีแล้วก็เอาหนังเจมส์บอนด์เนี่ยเข้ามา
เจมส์บอนด์ไปถ่ายที่นี่
สร้างให้เห็นว่ามันเป็นรสนิยมแบบมึงต้องรู้อะสร้างธุรกิจ6ดาว7ดาวขึ้นมาพูดง่ายว่าเขาใช้คาสิโนเนี่ยเป็นประตูไปสู่ความมั่งคั่งหรูหรา
ครับ
ที่สุดของความ luxury
ครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ 061-421-0110 061-421-2680 หรือทาง Line @aroundtheworldtour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ 90 บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ 120 บาท สั่งซื้อได้ที่ 061 421 0110 และ 061 421 2680 หรือสั่งได้ที่ www.aroundtheworldthailand.com
กลับมาต่อกันในช่วงที่ 2 นะครับกับ Top of the World นะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพาไปเที่ยวทางตอนใต้ของฝรั่งเศสนะครับ
ครับ
ซึ่งก็บินจากกรุงเทพเนี่ยไปลงที่เมืองนีสนะครับ เมืองนีสเนี่ยคำว่านีสจริงๆมันมาจากคำว่าไนกี้ เมืองไนกี้ก็คือเทพเจ้าที่เคยพูดถึงไปแล้วก็คือ
ครับ
เทพเจ้า
แห่งชัยชนะ
แห่งชัยชนะนะครับเรื่องอะไร
เทพธิดาแห่งชัยชนะเป็นผู้หญิง
อ๋อเทพธิดา มันเป็นที่เป็นมายังไงทำไมกลายเป็นที่มาแข่งชัยชนะได้แล้วไงมากลายเป็นรองเท้าในที่สุด
<laughs> คือเทพธิดาไนกี้เนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วยของซูส
ครับ
เป็นผู้ช่วยของซูสซึ่งเป็นเทพเจ้าสูงสุด
อ่า
เวลาออกรบอะไรเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นเทพธิดาแห่งชัยชนะ
ครับ
ทีนี้ก็จะมีปีกใช่ไหมแล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยแล้วก็กลายมาเป็นบุคคลที่
ครับ
ถ้าเราไปที่กรีกเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ของไนกี้เนี่ยอยู่หลายเมืองเลยอย่างที่เอฟิซุสก็เห็นนะไปที่เกาะโรสนี่ก็เห็นแล้วก็ที่โด่งดังมากก็คือรูปปั้น
อืม ครับ
ที่ถูกนำไปไว้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟเวลาเดินขึ้นไปเนี่ย
ลูฟ เจอเลยอยู่ทางขวามือฮะ
จะเจอเลยนะ แล้วเนี่ยเทพธิดาองค์เนี้ย
ครับ
ก็ คอนเซปต์เนี่ย
ครับ
เมื่อถูกบริษัทไนกี้เนี่ยซึ่ง ผู้ก่อตั้งเนี่ยชื่อฟินไนท์
อ๋อ
แต่ว่าเป็น knight ที่แปลว่าเหมือนอัศวินน่ะ
ครับ
ก็ คอนเซปต์มันตรงกันดีมากนะไนท์นะแต่ว่าเอาไนกี้มา
ครับ คือไนกี้คือเทพีแห่งชัยชนะ
ใช่ แล้วเทพีแห่งชัยชนะเนี่ยเขาไม่ใช่เขาเป็นฮีโร่แต่เขาเนี่ยช่วยฮีโร่ตัวจริงก็คือซูส
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์กีฬาเนี่ยมันไม่ใช่ฮีโร่แต่มันช่วยฮีโร่ก็คือนักกีฬาเนอะไหม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมก็คือตัวช่วย
คอนเซปต์มันเป็นตัวช่วยผมถึงเลย
ครับ
อันนี้เราไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันทำยังไงนะแต่ถ้าเราดูประวัติศาสตร์เนี่ย
อ่า
ไอ้รองเท้า ชุดกีฬาเนี่ยมันเป็นตัวช่วยแต่ตัวฮีโร่อะคือนักกีฬา
ใช่เพราะว่า ครับ
วันนั้นน่ะคอนเซปต์เหมือนกับว่าซูสเนี่ยก็คือฮีโร่
ครับ
เวลาทำศึกสงครามเนี่ยก็มีเทพธิดาเนี่ย
ฮะ
มาเป็นผู้ช่วย
แต่ถ้าซูสถ้าพี่ดูในเรื่องทอภาคหนึ่งเนี่ยซูสกลายเป็นเทพเจ้าที่เป็นตัวตลกเลยนะ
ก็
ที่แบบสู้รบกับทอเลย
มัน ก็มันเทพเจ้าของคนละศาสนาไงทอนี่เขายิ่งใหญ่อยู่ทางสแกนดิเนเวียถูกไหมแต่ถ้าหนังเรื่องซูสเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
และทอมาเป็นผู้ร้ายเนี่ยทออาจจะตลกกว่านั้น
พอเรื่องทอไอ้เรื่องทอนี่ไปสู้กับซูสที่แบบทอนี่แบบแล้วตอนเป็นภาคที่ทออ้วนๆด้วยนะตอนนั้นคือเป็นออกหนังตลกนิดหนึ่งแต่ว่า
ครับก็เมืองในเมืองนีสซึ่งเมืองนีสเนี่ยนะหลายคนเนี่ยไปติดภาพของเมืองที่มันอยู่ชายทะเลก็คือริเวร่าแต่จริงๆเมืองนีสเนี่ยมันเป็นเมืองที่เก่าแก่ถ้าเราเดินขึ้นไปเที่ยวเมืองเก่าเขานะ
อืม
บรรยากาศของนีสเนี่ย จะเหมือนเมือง จะเป็นเหมือนเมืองในโพรวองซ์ของ
ครับ
เมืองเก่าๆอ่ะ
ครับ
ซึ่งเหมือนเลยเหมือนกับเมืองแถบนั้นทุกเมืองนะ
ครับ
มีบาร์มีร้านอาหารดีๆมีบ้านสวยๆมีต้นไม้มีป้าย
ครับ
เดินเพลินเลย
ครับ
นะนิสเนี่ยก็เป็นเมือง ที่อยู่ในโปรแกรมของเราด้วย
ครับคือทริปนี้เนี่ยเราจะไม่เหมือนกับใครคนอื่นๆเลยนะครับเพราะว่าเราไปเที่ยวฝรั่งเศสแต่ว่าเราเริ่มต้นเที่ยวเนี่ยที่เมืองนีสคือไม่ใช่เริ่มที่ปารีสเราบินจากกรุงเทพต่อเครื่องเราไปที่นีสเลย
ครับ
นะครับเราจากนีสเนี่ยเราไปเที่ยวเมืองที่เรียกว่าเมืองเอ็กซองโปรวองส์นะครับเอ็กซองโปรวองส์ก็เป็นเมืองที่มี
ครับ
น้ำพุเป็นเมืองแห่งน้ำพุมีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวมากมายแล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่เกิงพูดถึง4หมู่บ้านที่สวยที่สุด
ครับ ก็คือที่สวยที่สุดเนี่ยอยู่แถบนั้นเนี่ยมันสวยทุกเมืองแต่เวลาพูดถึงเมืองที่สวยที่สุดในสี่หมู่บ้านเนี่ยก็คือกอส
ครับ ครับ
กอสนี่ก็เป็นเมืองที่ถูก หลายหลายสำนักอ่ะเวลาคัดเลือกมาว่าสำนักไหนให้เนี่ยไอ้กอสเนี่ยจะมาที่หนึ่งเลย
อืม ได้เป็น หมู่บ้านที่สวยที่สุด
มันคือมันมีคุณค่ามันสวยงาม
ครับ
มันขึ้นอยู่บนภูเขาเนี่ยนะแล้วก็หมู่บ้านพวกนี้อย่างที่บอกกันว่า
ครับ
ฝรั่งเศสเนี่ยเขาสร้างคอนเซ็ปต์มาตั้งแต่ปี 1980 กว่าๆให้เป็น
ครับ
จัดอันดับหมู่บ้านสวยๆเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะเราก็จะไปเที่ยว
ครับ ครับ
4-5 หมู่บ้านกัน
ครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะเที่ยวชมความสวยงามของตอนใต้ของฝรั่งเศสทริปนี้เนี่ยเน้นทางตอนใต้ของฝรั่งเศสเลยข้ามประเทศไปที่ โมนาโคไปเที่ยวเมืองมอนติคาร์โลซึ่งเป็นเมืองที่มีคาสิโนแต่ว่าเป็นเมืองที่หรูหรามีชีวิตของมหาเศรษฐีอยู่ที่นั่น
ครับคือเที่ยวนี้เวลาเราไปที่คาสิโนเนี่ยเราไปที่มอนติคาร์โลเนี่ย พอดีเลยนะเมืองไทยกำลังดังเรื่องคาสิโนเนี่ย เราจะไปดูว่า โมนาโคเนี่ยเขาเอาคาสิโนเนี่ยมาเป็นแค่ส่วนเสี้ยวเดียว
ครับ
ของการพัฒนาเศรษฐกิจนะก็คือคาสิโนของโมนาโคเนี่ยมันสร้างกันมาตั้งแต่ปี 1800 กว่าๆจากที่เป็นหมู่บ้านประมงที่แบบไม่ได้มีฐานะดีอะไรเลยนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเอาคาสิโนเข้ามาแล้วก็ผูกขาด
ครับ
คือให้บริษัทเดียว run ไม่ให้มีการแข่งขันกันเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะมีกี่คาสิโนก็ตามแต่ว่าภายใต้องค์กรเดียวบริหาร
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เขาใส่ความ concept ก็คือ high end
ครับ
ก็คือคนที่จะมาเล่นได้เนี่ย ต้องเป็นเศรษฐี
อืม
แล้วก็เอาหนังเจมส์บอนด์เนี่ย เข้ามา
เจมส์บอนด์ไปถ่ายที่นี่
สร้างให้เห็นว่ามันเป็นรสนิยมแบบ มึงต้องหรูอะ
ครับ
แล้วก็สร้าง กังปรี นะสร้างธุรกิจ6ดาว7ดาวขึ้นมาพูดง่ายว่าเขาใช้คาสิโนเนี่ยเป็นประตูไปสู่ความมั่งคั่งหรูหรา
ครับ ครับ
ที่สุดของความ luxury
ครับ
แล้วก็ทำให้ที่ดินของ โมนาโคทุกวันนี้แพงที่สุดในโลก
กลายเป็นเมืองประเทศเล็กๆแต่ว่ามีมหาเศรษฐีไปอยู่เยอะมาก
โดยที่ ธุรกิจการที่เขาเป็นเมืองที่ร่ำรวยขนาดนี้
อ่า
มันเกิดจากคาสิโนก็จริงแต่คาสิโนเป็นแค่จุดเริ่มต้น
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นมีการควบคุมอย่างเป็นระเบียบแล้วก็ใช้เงินที่ได้จากคาสิโนเนี่ยสร้างเมืองตอนนี้ถมทะเลไปแล้วจะสร้างเมืองในทะเลขึ้นมาก็เหมือนดูไบอ่ะ ดูไบใช้น้ำมันใช่ไหมแต่ที่นี่ใช้คาสิโนเพราะนั้นเนี่ย
ใช่
ถ้าหากว่าใช้คาสิโนในทางที่ดี
ครับ
มันก็สร้างได้
แต่ต้องเรียนนะครับว่ายังไงผมก็ไม่เห็นด้วยคาสิโนเพราะว่าเมืองไทยเรามีสิ่งที่ดีพร้อมมากกว่าที่จะดึงการพนันเข้ามา
คือทุกประเทศอ่ะคือเมืองที่เขาเจริญจากคาสิโนที่เราเห็นอย่างมาเก๊าอย่างสิงคโปร์อย่างโมนาโคเนี่ยหรืออย่างเวนิสหรืออย่างลาสเวกัสเนี่ยเขาขาดแคลน ทรัพยากรธรรมชาติแต่คนของเขาเนี่ยมันมีเป้าหมายชัดเจนในการที่ใช้เงินจากคาสิโนเนี่ยสร้างประเทศ
ใช่ ครับ ครับ
ของเราเนี่ยมันมีเยอะแยะเพียงแต่ว่า ไอ้ความปรารถนาในการใช้ทรัพยากรสร้างประเทศเนี่ยมันน้อยกว่าการใช้ทรัพยากรสร้างตัวเอง
ครับ
อันนี้มันเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้
อ่าทีนี้สองเมืองสวยที่อยากจะพูดถึงเพราะทริปนี้เนี่ยเราเน้นเที่ยวทาง ตอนใต้ของฝรั่งเศสก็จริงแต่ว่าเราจะมาจบทริปเนี่ยที่อิตาลีเราจะผ่านเมืองสวยๆสองเมืองที่อิตาลีก็คือเมืองพอร์โตฟิโนแล้วก็เมืองเบลลาจิโอ
ครับอันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราดูเบลลาจิโอเนี่ยซึ่งอยู่ใน Lake โคโมนะ Lake โคโมก็ถือได้ว่าเป็นทะเลสาบที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแหละ
อืม สวยมากเลยใน
แต่เมืองที่สวยที่สุดใน
อิตาลี
Lake โคโมเนี่ยก็คือเบลลาจิโอ ซึ่งถูกนำเป็นชื่อโรงแรมมโหฬารอยู่ใน
ลาสเวกัส
ลาสเวกัส
เบลลาจิโอเนี่ยเป็นโรงแรมที่ใหญ่มากที่เวกัสแต่ว่าผมไม่เคยไปเบลลาจิโอเมืองจริงๆนะเคยแต่ไปแต่โรงแรม่
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ ชื อดังๆอ่ะในอิตาลีเนี่ยเราได้ยินมาหมดอย่างซอเรนโตอย่างเงี้ยนะคือถ้าดังเนี่ยมันก็กลายเป็นชื่อที่แบบคนเอาไปใช้ทั่วโลก
ครับ ครับ
เบลลาจิโอนะเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นเมืองที่แบบ คือถ้าเราไปเที่ยวเลคโคโมเนี่ยก็ต้องไปเมืองนี้เลย
ครับ
แล้วก็จะเห็นบรรยากาศความสวยงามของ ไอ้เลคโคโมที่มันมีชื่อดังที่สุดเป็นที่แต่งงานของอานาคินสกายวอล์กเกอร์กับแพทเม่ซึ่งเป็นแม่ของลุคสกายวอล์กเกอร์
ในภาพยนตร์
ในหนัง
เหรอ
เขาแต่งงานกันที่นั่น
เหรอ
คุณ
มาแต่งงาน
จำเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ไหม
มาแต่งงานที่ดวงดาวนี้เลยเหรอ
ใช่หุ่นสองตัวไงเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพราะนั้นเนี่ยเลคโคโมเนี่ยสวยขนาดที่ว่า
นะ Star Wars
เป็นที่แต่งงานของอนาคินสกายวอล์กเกอร์
ครับ
นะแล้วเราก็ไปพักอยู่ในเบลาจิโอ
อนาคินสกายวอล์กเกอร์ซึ่งต่อมาก็คือดาร์ธเวเดอร์ครับ
ดาร์ธเวเดอร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าความสวยงามนะฮะแล้วก็อยู่ในฉากหนังหลายเรื่องเสร็จแล้วก็มาที่ปอร์โตฟิโน
ครับ
ปอร์โตฟิโนเนี่ยในความทรงจำของผมเนี่ยก็คือคอนเสิร์ตของ อันเดรียสบอชเชลลี ซึ่งเป็นนักร้องที่โด่งดังที่สุดในปัจจุบันนี้แล้ว
ผมไม่รู้จักเพราะผมไม่ทานบรอกโคลี
บอชเชลลี คือตอนที่โลกเนี่ยโดนโควิดเนี่ย
ครับ
มันจะมีนักร้องคนหนึ่งไปยืนร้องเพลงอยู่ที่หน้าโบสถ์ดูโอโมในมิลาน
เพื่อ
ร้องเพลงให้กับทั้งโลกแล้ว
อืม
ช่วงที่เขาร้องเนี่ยภาพที่เข้ามาอยู่ในมิวสิกวิดีโอคือความเงียบคือถนนที่ไม่มีคนในแลนด์มาร์คทั่วโลกเลยนะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กไม่ว่าจะเป็นเขาจะเอาภาพที่ไม่มีคนน่ะมาอยู่ในเพลงของผู้ชายคนนี้ซึ่งก็คืออันเดรียส
ครับ อืม
บอชเชลลีซึ่งตาบอดแต่เสียงเนี่ยมีพรสวรรค์มากเขาไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ที่หน้าอ่าวของปอร์โตฟิโนเนี่ย
อ่า ครับ
เมื่อปี 2012-2013 เนี่ย เป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าไปขอใช้พื้นที่ตรงนั้นน่ะแล้วคนที่อยู่ในบ้านแถบนั้นได้ดูฟรี
ครับ
ซึ่งไอ้บ้านแถบนั้นเนี่ยก็คือบ้านสีลูกกวาด
อืม
บ้านสีพาสเทลที่มันสวยที่สุดนะผมหวังว่าเราจะได้ไปนอนพักอยู่ที่เมืองนี้เพราะว่ามันมีชื่อเสียงมากนะฮะแล้วก็มันสวยที่สุดเมืองหนึ่งในบรรดาเมืองริมทะเลทั้งหมดของอิตาลีก็คือปอร์โตฟิโน
ครับ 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 ครับก็เรียนเชิญคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ออกแบบมาให้พิเศษไม่เหมือนใครเลยไปเที่ยวฝรั่งเศสแบบที่ไม่ได้ไปที่ปารีสแต่ไปเที่ยวฝรั่งเศสก็คือเราบินไปลงที่นีสเที่ยวเราก็ไปจบที่มิลาน
สองเมืองนี้อยู่ในทริปนี้ ปารีสเนี่ยอาจจะเป็นเมืองที่มีคนไปเที่ยวไปผ่านปารีสเยอะนะแต่ว่าพื้นที่
ครับ
ของฝรั่งเศสที่มีคนไปเที่ยวมากที่สุดเนี่ยก็คือเซาท์ฟรานซ์ก็คือโปรวองซ์
ครับ ก็คือบริเวณ ที่เขาเรียกว่า French Riviera ที่เราจะไปเที่ยวกัน
ใช่ก็คือตั้งแต่โปรวองซ์ลงไปเนี่ย
ครับ
พื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวไปมากที่สุด
ครับ ครับ
สมมติว่าปีหนึ่งเนี่ย100 ล้านคนเนี่ย
ครับ
เหมือนมาบ้านเราก็ต้องไปนู่นเนี่ย
ครับ
ไปใต้กับไปเชียงใหม่
ก็มันสวยงามขนาดไหนอะครับว่าชื่อเมืองในละแวกนั้นแทบทุกชื่อเมืองเลยถูกเอามาตั้งเป็นชื่ออาบอบนวดและค็อกเทลเลาซึ่งเป็นส่วนใหญ่ในเมืองไทยนะครับก็เชิญชวนกันเราไปเที่ยวกันในช่วงปลายเดือนเมษาคือออกเดินทาง 30 เมษายนจนกระทั่งถึง
ครับ
11 พฤษภาคมเป็นช่วง ฤดูใบไม้ผลิซึ่งอากาศกำลังสบายสบายและอุณหภูมิน่าจะประมาณต่ำกว่า
ครับ
20 องศาก็คือเรียกได้ว่าแต่งตัวแค่นี้ก็พอออกไปถ่ายรูปกับดอกไม้ต้นไม้สวยๆได้เยอะแยะมากมายนะครับ
คือพอขึ้นไปทางอิตาลีเนี่ยอากาศยังจะเย็นอยู่นะฮะ
เย็นอยู่บ้าง
ส่วนที่เซาท์ฟรานซ์เนี่ยอากาศจะอบอุ่น
สบาย
นะจะอบอุ่น
ครับก็ไปเที่ยวด้วยกันนะครับกับ Around the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10:25 น.เดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์เรามาพบกันใหม่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ